แล้วทำไมพม่าถึงแพ้สงคราม เพราะว่าหมู่บ้านกูมีปืนกลไงไอ้น้อง มึงขี่ม้าเข้ามาเลยกูจะกล้ากล้าชิกกล้ากล้าสิมึงเอง เดี๋ยวนะ รถชายคนนี้แปลกๆทำไมมันมีการขีดจำนวนไว้บนรถของเขาด้วยวะ พี่ครับพี่ครับจำนวนที่ขีดอยู่บนรถน่ะมันคือจำนวนอะไรเหรอครับ มันคือจำนวนที่ฉันกำจัดไปแล้วยังไงล่ะ โอ้ไม่นะ มันเป็นจำนวนแบบนี้เองหรือวะเนี่ยแล้วดูเหมือนว่าเด็กแว้นจะเยอะที่สุดด้วยนะ
ก็งัดเลยครับ ดึงอันนี้ออกไปข้างๆนะฮะปั๊บเรียบร้อยครับ
เฮ้ยนี่มันสุดยอดเลยนี่หว่าได้เวลาลองแล้ว
Fuck the police coming straight from the underground.
ตีเมื่อไปอยู่ในสังคม จี ที เอ อืมกูมาพร้อม เอ เค คู่ใจกับทอชดึงไม้ มึงเสร็จกูแน่ไอ้ creeper มึงทำลายบ้านกู ถึงสระเอ คนบางกลุ่มอืมมันคือเปนะ ไม่ มันคือเกย์ไม่ มันคือเค ต่างคนต่างความคิดจริงๆครับ แต่ว่าไอ้คนที่สองนี่รู้สึกแปลกๆยิ่งใหญ่ที่สุดระหว่างบอทเกมหมากรุกกับพ่อของผมอืมมึงคิดว่ามึงเก๋าเกมมากกว่ากูอย่างนั้นเหรอเฮ้ยกูเป็นระบบคอมพิวเตอร์กูชนะมึงอยู่แล้ว เดี๋ยวมึงได้เจอฝีมือแชมป์หมากรุกสิบปีซ้อนมึงเจอกูแน่ไอ้บอทโอ้โหนี่มันศึกล้างตากันชัดๆระหว่างบอทกับพ่อใครจะชนะกัน ผมไม่เคยโดนหวยแดก เพราะผมแดกหวยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บๆมากินพร้อมกันทั้งประเทศเลย ทั้งวันที่หนึ่งทั้งวันที่สิบหกมากินพร้อมกันเด้อถ้าคุณต้นไม้ให้เลขแม่นๆกับผมไม่ได้ บางทีผมอาจจะเปลี่ยนใจเล็กน้อยนะ สาธุเลขงวดนี้ผมต้องถูกนะคุณต้นไม้ ถ้าไม่ถูกอืมผมเตรียมเลื่อยมาละถูกไม่ถูกก็เลือกเอานะคุณต้นไม้